ซีดานยอดนิยมไมล์น้อย ราคาประหยัด สวัสดีค่ะ ลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพบกับปรางอีกแล้วนะคะ วันนี้ปรางมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ Toyota Corolla Altis 1.6 G CNG รุ่นปี 2014 ค่ะ ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะ เป็นพลังงานทางเลือก CNG ติดตั้งจากโรงงาน รับประกันได้เลยว่าประหยัดปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสี Silver Metallic หรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะคุณขาตัวนี้นะคะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยไฟ LED แบบโปรเจคเตอร์ค่ะ และที่สำคัญนะคะมีเป็น Daytime Running Light ค่ะ ล้อของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กอลลอย 16 นิ้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูในส่วนของด้านในกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านในนี้นะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ สีน้ำตาล บอกเลยว่าสวยดูแพงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะคะ เสียงละมุนมากเลยนะคะคุณขาตัวนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2014 แต่บอกเลยว่าเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 57,833 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สีดำสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้าจะเป็นสี piano black สวยงามนะคะ แล้วก็เกียร์ตัวนี้นะคะเป็นแบบออโต้แบบขั้นบันไดนะคะทำให้เราเนี่ยสะดวกในการที่จะขับรถนะคะ ก็คือปลอดภัยแน่นอนเกียร์ไม่ไหลแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแอร์นะคะ ก็สามารถหมุนปรับได้เลยนะคะ อันนี้คือแอร์เบอร์ 2 บอกเลยว่าหนาวมากนะคะ หนาวแข่งกับอากาศทีเดียวเลยนะคะ อันนี้เราก็สามารถเปิดปิดได้เนาะ แล้วก็อันนี้เร่งเลเวลนะคะ ความแรงของแอร์นะคะ และต่อไปเราจะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ตามกันมาเลย ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเลย เบาะนิ่มมากนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากๆเลย เป็นเบาะหนังเนาะ นุ่มมากๆเลย มีเข็มขัดคาด belt เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สีแบบกลมกลืนมาก ดูแพงมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันเลยค่ะ และนี่ก็คือในส่วนของท้ายรถนะคะ ท้ายรถเนี่ยบอกเลยว่าเราติดแก๊สมาพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังบรรจุของได้เนาะ แล้วก็เปิดออกมาชื่อยางอะไหล่ครบนะคะ มีพร้อมแม่แรงครบค่ะ บอกเลยว่าเยี่ยมมากๆเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของด้านในนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะจะเป็น 4 สูบ 1,598 ซีซี 122 แรงม้าพร้อมใช้งานเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ชมเจ้าคันนี้ไปแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยราคาป้ายแดงอยู่ที่ 829,000 บาทค่ะ แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะคะ ย้ำว่าสำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 0%นานถึง 12 เดือนเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 5,390 บาทเท่านั้นค่ะ และพิเศษไปอีกนะคะ พิเศษไปอีก ทางเรานะคะมีบริการรับจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะคะ แล้วก็ส่งรถทั่วไทยไกลแค่ไหนก็ไปถึงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับโปรโมชั่นว้าวกันไหมคะ ถ้าว้าวสามารถโทรหาปรางได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0619686399 ค่ะ ย้ำนะคะ 0619686399 ค่ะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ชอบโทรนะคะ ชอบพิมพ์ไลน์ชอบแชทนะคะ สามารถทักไลน์มาได้เลยค่ะ ID ที่ maprang_artindy ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe สำหรับช่องของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะคะ แล้วก็ฝากเพจใน Facebook ด้วยชื่อเดียวกับใน YouTube เลยนะคะสำหรับวันนี้ปรางขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย